อ่า มีเรื่องที่จะต้อง ชี้แจง เพราะว่า ท่านมหาพระมหา
ก้ม
พัชรพล อารยธรรมโม ซึ่งเคยเป็นศิษย์อยู่ที่วัดขันเงินนี้เมื่อหลายปีมาแล้วเรียนบาลี แต่ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่อังกฤษนี้ท่านอยากจะ ทราบ ความเป็นมาเป็นไป ของ ข้าพเจ้า ว่าเป็นมาอย่างไร นี่ตั้งคำถามมา ชักจะเขวไปเขวมาพันแข้งพันขากันเลยก็มาเรียงเสียใหม่ ว่า หนึ่ง จุดมุ่งหมายสูงสุด ของการบวช นี่หมายถึงว่าที่ข้าพเจ้าบวชนั่นมีจุดมุ่งหมายสูงสุดอย่างไร แล้วก็สองว่าทำไมถึงเรียนบาลีมีความสำคัญยังไงถึงได้เรียนบาลีนะ แล้วก็ข้อสาม เกี่ยวกับการเดินธุดงค์ สาเหตุหมายถึงพอจะออกเดินธุดงค์ แล้วก็มาสี่กับห้าหมายถึงคติธรรม ที่ตั้งใจไว้ว่า จะใช้ชีวิตอย่างไรบั้นปลายนั่นแหละ นี่เขาเขียนว่าคติธรรมที่ ใช้ในการดำเนินชีวิต แล้วก็สุดท้ายก็ เขาขอบอกขอบใจมาก ที่ให้ความกระจ่างในข้อ นั้นแล้วก็ให้ข้อคิดเห็น แล้วก็ ให้ความกระจ่างในข้อสงสัยที่เขาอยากจะทราบนะ เอาก็จะว่าไปตามลำดับนะลำดับที่ตั้งใจว่าควรจะเริ่มต้นก่อนหลังอะไรกันนะ คือที่เขาตั้งไว้เรียงเป็นข้อที่สามแต่นี้จะเอา มาเป็นข้อที่หนึ่งว่า จุดมุ่งหมายสูงสุดของการ บวช ของการบวช ของ ข้าพเจ้านี้ ก็ บอกว่า ตอนแรกก็ขอบอกอย่างตรงไปตรงมาไม่อายว่า หันหลังเข้าวัด เพราะบวชตามประเพณี ตามประเพณีนั้นเพราะโยมแม่ตอนคัดเลือกทหารไม่ถูกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง
หลวงพ่อมองกล้องหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไม่ สามารถ ที่จะ บวชได้ตอนนั้น โยมเพราะว่าติดคัดเลือกทหารพอคัดเลือกทหารแล้วคัดเลือกแล้วไม่ถูกพอไม่ถูกโยมแม่ก็เข้ามาทันทีเลยบอกว่าบวชนะลูกนะ บอกยังไม่ยอมบวชให้ ปีสองพันห้าร้อยสองนะไม่ใช่สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะเข้าใจผิดเลย สอง พันห้าร้อยสอง ทีนี้พอ พอไปคัดเลือกทหารไม่ถูกดังที่กล่าวแล้วว่าโยมแม่ ขอร้องว่าให้บวชนี่บอกว่ายังไม่บวชหรอกอายุยี่สิบห้าซึ่งยังอีกสักประมาณสามปีหรือสี่ปี ถึงจะบวชให้ ทีนี้โยมแม่ก็ไม่กล้าเซ้าซี้ ไม่กล้าเซ้าซี้ แต่พอถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดต้นปี ก็ เข้าไปบวชโดยก่อนที่จะไปก็บอกเขาตอนนั้นทำงานอยู่ที่ประจวบ ทำงานอยู่ที่บางสะพานใหญ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นแหละ
ทำงานอะไรคะตอนนั้น
ทำงานก่อสร้างรับเหมาก่อสร้าง แต่ว่า ไม่ได้ทำเองทั้งหมด ให้เพื่อนร่วมทำงานด้วย ทีนี้ก็เรื่องของเรื่องมันว่าพอนึกได้ นึกได้ก็ มา บอกโยมแม่ ว่าอ้าวครบแล้วนะตอนนี้อายุยี่สิบห้าแล้วจะบวชให้แล้ว ในเดือนมกราของปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนั่นแหละ นี่โยมแม่ว่าเอาจะบวชไงเอาปีนี้ ฝนตกมาผิดฤดูน้ำท่วม ข้าว ข้าวที่เก็บเกี่ยวในนานั่นลอยฟ้องอยู่นู้นงอกไปด้วย จะบวชได้ไงเรา เอาบวชไม่ได้ก็ไม่บวชก็กลับไปทำงานต่อ พอกลับไปทำงานต่อทีนี้พอ หลังจากนั้นไปพอฝนแรงแล้วโยมแม่เก็บ โยมแม่ก็ญาติญาติช่วยกันเก็บข้าวเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วก็ได้ เรียกว่า ได้ส่งข่าวไปว่าอ้าวงั้นก็ไปฝากตัวกับพระที่จะบวช ฝากเจ้าอาวาสคือไปจะบวชที่วัดนาทุ่งเพราะว่าตั้งใจไว้ว่าถ้าบวชเข้าพรรษานะต้องบวชสามเดือนแล้วอย่างน้อยๆบวชแค่ เจ็ดวันสามวันเจ็ดวันอย่างที่โยมแม่ต้องการนั้นไม่เอา บวชเข้าพรรษาสักหน่อย ก็พอนั่นก็ไปยังจำได้แม่นยำมาไปกราบอาจารย์พระครูปัญญาพิพัฒน์อดีตเจ้าคณะอำเภอเมืองแล้วก็อดีตเจ้าอาวาสวัดนาทุ่งครั้งเดียวกราบครั้งเดียวตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ประสีภาษาอะไรเลย แล้วท่านก็ไม่ว่าอะไร ท่านก็บอกว่าเออเขาบวชให้กันประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดนั่นแหละว่างั้น เดี๋ยวจะส่งข่าวไปเอง คือให้โยมป้าเป็นผู้นำไปฝากเพราะโยมป้านั้นอยู่ที่ ตำบลนาทุ่ง แต่โยมแม่นั้นอยู่ตำบลทุ่งคา มันห่างไกลกันไม่สะดวกไปมา โยมแม่ต้องนั่งรถไฟอีกเพราะสมัยก่อนการเดินทางมันลำบาก ผลที่สุดก็เลยเอา พอ ว่า ยัง ไปฝากตัวแล้วก็ยังไม่ได้ถึงกำหนดบวชว่าเขาจะแจ้งกำหนดบวชไปให้ทราบทีหลังโดยเฉพาะก็คือ พี่ชายหมายถึงว่าลูกของโยมป้านั้นแกทำงานรถไฟอยู่ ขับรถ ขับรถไฟนะปกรอะไรพวกนั้นแหละ ทำงาน ก็ จะไปแวะเวียนกันอยู่เรื่อยๆพบปะกันอยู่ ทีนี้พอยังอีกสักสิบวันบวชแล้ว พี่ชายก็ไปบอกเอ้าทำไมไม่กลับไปทีละนี้ยังอีกสิบวันก็จะบวชแล้วนะ <laughs> ว่างั้น ก็เลย อ้าวแล้วยังไม่ได้รู้เรื่องสักทีแล้วบวชนะทำไงอ่ะ พี่ชายก็บอกว่าก็ไปอ่ะไปมอบตัวแล้วไปบวชนะเขาจะบวชแล้วอีกสิบวันนี้เท่านั้นเอง ก็นั้นเลยบอกพี่ชายบอกว่ายังอีก ให้ขอเวลาอีกสามวันต้อง จัดการเรื่องงานอะไรแบ่งให้พรรคพวกก่อนเพราะว่า ตอนนั้นทำงานรวมกับเพื่อน รวมกับเพื่อนเพื่อนๆนะนะแม้ว่าจะอยู่ในฐานะคล้ายกับหัวหน้ารับผิดชอบเรื่องการเงินเรื่องการคิดราคาอะไรทุกอย่างนั่นแหละแต่ก็ ต้องรับผิดชอบร่วมกันได้เสียเท่าไหร่ก็ว่ากันแบ่งกันเท่ากันไม่เอารัดเอาเปรียบกัน เพื่อนก็ไว้ใจ ผลที่สุดก็ รวมความว่า มาเดินทางมา ก็อีกสามวันก็มายังอีกเจ็ดวันจะบวชแล้วพอไปถึง อาจารย์พระครูท่านก็บอกว่าเออคุณเป็นช่างช่วยทำวงกบประตูให้ที หนังสือหนังหาก็ยังไม่ได้เรียนสักที ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นไงจะเรียนยังไงไม่รู้ เออ รวมความก็ว่าเรียนเอาส่งเดชส่งเดชไปงั้นเอง ทีนี้พอกลางคืนเขา เรียกเจ้านาคมาฝึกซ้อม ข้าพเจ้าก็ฝึกไม่ได้เลยฝึกนาคไม่ได้สักคำเดียวนึง ทีนี้ไอ้เพื่อนนาคที่เข้าคู่ด้วยกันนั้น เขา บอกว่าแล้วกันว่าเราจับคู่ผิดแล้วเพราะว่าข้าพเจ้าจะต้องเป็น